โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ ชุดวันนี้ก็ถือเป็นชุดรับขวัญนะครับ ให้กับเจ้า Suzuki Burgman 400 นี่ เจ้า Suzuki Burgman 400 ถือเป็นมินิโซฟาเคลื่อนที่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ จริงๆแล้วพี่ใหญ่ของเขาน่าเสียดายมาก พี่ใหญ่ของเขาก็คือ Burgman 650 อันนั้นเป็นโซฟาเคลื่อนที่ตัวจริงเลย นะครับ นุ่มนวลมากการขับขี่ แต่ เลิกการผลิตไปแล้ว ตอนนี้ก็จะเหลือแต่ Burgman 400 นี่ครับ ปี 2023 โฉมของเขาปัจจุบัน หน้าตาก็จะดูเอเลี่ยนเอเลี่ยนหน่อย นี่เลย ครับปึ๊บ ดูรอบๆก่อน อ้าวสำหรับโจทย์คันนี้นะครับก็คือใช้งานในเมือง ต้องการเอาไว้ใช้งานในเมืองและเอาไว้ให้หวานใจเป็นผู้ขับขี่ นะครับ ยังไม่ชินกับการบรรทุกหนักหรือบรรทุกของจึงยังไม่ติดกล่อง ไม่ว่าจะเป็นปี๊บอลูมิเนียมท้ายหรือกล่องท้ายนะครับ วันนี้ขอเป็นชุดรับขวัญชุดป้องกันและก็ชุดอำนวยความสะดวกเท่านั้นไปก่อนนะครับอ่ะสิ่งแรกกันเลยเรามาดูตัว crash bar ก่อนดีกว่า นะครับตัว crash bar นะครับ crash bar เป็นงานของ PANTHER นะครับ ที่เราเกริ่นกันไปก่อนหน้านี้ว่าครับว่า crash bar ของ PANTHER ที่เราทำให้กับเจ้า Burgman นะครับดูด้านนี้ดีกว่า ทำให้กับเจ้า Burgman เนี่ยนะครับเป็น crash bar สั่งทำตรงรุ่น ออกมาทรงแบบนี้เลย เราจะเน้นเรียบง่ายนะครับ แล้วดูไม่เยอะ ดูไม่ adventure นะครับ ไม่ต้องขึ้นมาข้างบนมากนักแต่ อะไรนะอะไรนะ ร้อนร้อนร้อนเราได้ยินเสียงอะไรอ๋อเสียงคนคุยนะครับ แต่เรายังมีลักษณะของกาดนะครับ เอาไว้ป้องกันชุดไฟเลี้ยวบริเวณนี้นะครับ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนี่ฮะ บริเวณนี้เลยนะครับ ทำจากเหล็กหนาเป็นงานของ PANTHER ซึ่งเรามีโรงงานของเราเองและเราขึ้นรูปของเราเองนะครับ ทรงจึงออกมาเป็นแบบนี้ที่เป็นทรงที่ผมชอบเอาง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วกันนะผมชอบแบบหรูเรียบธรรมดานะครับ เอาให้มันดูแต่ป้องกันได้นะครับ เราจะให้ประกับกันสไลด์1จุดนะครับ ข้างละ1จุดนี่ฮะประกับกันสไลด์ตำแหน่งที่เหมาะสมที่เราวางไว้ให้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาอาจจะล้มส่งล้มแปะอะไรไปก็จะโดนตรงนี้ก่อนนั่นเอง ครับอ่ะจุดยึดนะครับจะมีข้างละ4จุดด้วยกันนะครับนี่ฮะ1 2 3 4สำหรับเจ้า Burgman 400 นะครับไม่มีจุดยึดอื่นใดที่เราจะยึดได้ต้องเป็นทรงนี้แบบนี้ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ที่เราทำให้เห็นเป็นตัวอย่างสำหรับคันนี้ก็คือต้องยึดข้างบนนะครับถามว่าถ้าเรายึดแผ่นใต้แผ่นรองได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่าชิ้นบนเนี่ยมันยังไงมันก็ไม่ได้เพราะชิ้นบนจะเป็นพลาสติกแข็งแต่ตัววัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกแข็งนะครับส่วนตัวนี้เป็นยางนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเลยออกแบบมาเนี่ยจำเป็นนะจะต้องเจาะรูเล็กๆนะครับเพื่อร้อยน็อตตัวนี้ลงไปนะครับ1 2แล้วก็ตัวแผ่นยางชิ้นนี้ก็เจาะรู2ลอง2รูเช่นกันเพื่อวางลงไปทำไมผมถึงวางข้างบนนะครับเพราะว่าลองวางข้างล่างแล้วเนี่ยตัวแผ่นยางตัวนี้ครับมันดูเพเยอเพเยอมันจะออกมาอย่างเนี้ยนะครับมันดูเพเยอเพเยอแบบนี้นะครับมันดูไม่สวยนะแล้วมันก็ดูแบบไม่โอเคเลยนะผมก็เลยจัดการวางให้ข้างบนแบบนี้เลย แข็งแรงแล้วก็ตัวนี้เรารับประกันถึง3ปีเลยทีเดียวอบสี powder coat ให้อย่างดีเลย อ่ะเมื่อมี crash bar แล้วนะครับลูกค้าก็เลยสั่งชุดติดตั้งไฟ2ชุดด้วยกันนะครับ2ชุดนี้เลือกเป็นไฟ PIAA ทั้งหมดนะครับชุดแรกก็จะเป็น PIAA LP 530ชุดด้านที่2ก็จะเป็น LP 270 LP 270เลือกเป็นสีขาว LP 530เลือกเป็นแสงเหลืองนะครับเอาไว้เปิดกลางวัน ให้รถใหญ่ๆหรือรถบรรทุกเวลาเราขี่ไปบนท้องถนนใหญ่นะครับแล้วเราเปิดไฟแสงเหลืองตัวนี้ซึ่งมันเป็นแสง driving lens driving lights นะครับของ PIAA เขาไม่เป็นอันตรายต่อเพื่อนร่วมทางที่ขับรถสวนมาไม่แยงตานะครับ PIAA เนี่ยกินไฟ 9.4 วัตต์เท่านั้นเองทั้ง2ตัวนะครับถือว่ากินไฟน้อยมากไม่เป็นภาระกับแบตเตอรี่สิ่งสำคัญต่อมาก็คือว่าตัวไฟ PIAA เนี่ยมันทำให้รถโดยเฉพาะรถยนต์เนี่ยเห็นรถเราชัดเจนมากขึ้นนั่นเองแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่เราติดไฟอีกชุดหนึ่งไว้ที่บังโคลนเพื่อที่เราต้องการเห็นทางเวลาที่เราเลี้ยวรถไปนี่ฮะก็จะเลี้ยวแสงก็จะเลี้ยวไปตามล้อที่เราหมุน แบบนี้เลยนะครับอ่ะ มาดูสวิตช์ นะครับชุดสวิตช์สำหรับคันนี้เนี่ยเราทำให้พิเศษนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะติดตั้งสวิตช์แบบนี้ได้เราต้องสั่งตัวนี้ก่อนครับเราเรียกว่าบาร์กลางแฮนด์ชุด smart bar กลางแฮนด์ตัวนี้เป็นงานของ Panther เช่นกันนะครับทำเข้ารูปตรงรุ่นให้กับ Burgman 400 คันนี้เลยนะครับจะเป็นแขน2แขนลงไปแบบนี้ครับแล้วก็ยึดตรงกลางก็จะเป็นบาร์อลูมิเนียมวัสดุเป็นอลูมิเนียมนี่ฮะเมื่อมีบาร์แล้วเราจึงยึดสวิตช์ได้สวิตช์ไฟนี่เราเปลี่ยนแล้วก็ทำให้เป็นไฟสวิตช์ไฟผมต้องการให้มันคุมธีมให้มันดูดำๆให้มันดูแบบขรึมๆนะครับดุๆนะครับสวิตช์ไฟเราใช้เป็นสวิตช์ไฟอลูมิเนียม CNC นะครับเป็นตัวปุ่มเป็นโลหะแบบนี้ดูและติดตั้งแล้วเนี่ยมันดูเท่ดูหรูขึ้นมาเลยทีเดียวดูเป็นเสมือนหนึ่งเดียวกับตัวรถไปเลยนะอันนี้ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ อ่ะไฟชุดที่1ชุดที่2เดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดูสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน นะครับชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2ครับ standby เนี่ยแสง standby จะเป็นสีแดงดูด้านหน้าครับพี่ก้องครับ นี่เลย สำหรับแสงนะครับสำหรับแสงแล้วก็การทดสอบแสงการทดสอบไฟเราทำคลิปนี้ไว้ให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเราไปดูลำแสงแล้วก็ไปดูแสงกันนิดนึงว่า แสงเขาเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วส่องได้ไกลถึงขนาดไหน โอเคครับไป โอเคตอนนี้เรามาทดสอบกับแสงไฟกันนี่ครับ ตอนกลางคืนจะได้เห็นชัดๆผมตั้งใจที่จะเซตไฟชุดแรกนะครับเป็น LP 530ให้จุดตกกระทบอยู่ที่ จากรถเนี่ยประมาณสัก10 เมตรปึ๊บนี่ฮะ แสงก็จะไปตกอยู่เมื่อกี้ผมยืนวัดไว้เรียบร้อยแล้ว10 เมตร นี่ครับ LP 530แสงเหลืองก่อน นี่เลย ในระยะ10 เมตรที่เรายืนแล้วมองกลับไปที่ตัว LP 530ชุดไฟเนี่ยนะครับจะเห็นว่า ผมเนี่ยสามารถที่จะยืนมองแสงไฟของ LP 530ไปที่เลนตรงกลางเขาได้เลยนะครับไม่แยงตาไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นที่น่ารำคาญใจ นี่เลย ทีนี้เราเซตLP 270ก่อน ต่อนะครับผมปิดก่อน LP 530ปึ๊บปิดก่อนแล้วก็ตัวนี้ LP 270 LP 270เนี่ยเป็นแสงขาวผมต้องการ ตั้งให้ได้ระยะสักประมาณ20 เมตรนะครับเพื่อที่ต้องการแสงสว่างใช้เฉพาะเวลาที่ออกต่างจังหวัดและต้องการเดินทางไกล ต้องการแสงสว่างไกลๆตัวนี้จะช่วยได้มาก นี่ครับระยะประมาณ20 เมตร ผมมองกลับไปที่รถ นี่เลยแสงที่เขาให้มาสังเกตคัตออฟนะครับซ้ายขวา นะครับชัดเจนดี แล้วก็แนวของไฟที่เราตั้งนะครับก็ให้อยู่ในระนาบเดียวกัน ตัว LP 270 อีกนิดนึงกล้องขยับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อย LP 270เราติดที่บังโคลน นะครับเราต้องการให้ จุดประสงค์เลยนะครับต้องการให้ มีแสงเวลาที่รถเลี้ยวไปตามเส้นทางนั้นๆเอง นี่ครับ นะ ฮะ ก็จะถือว่าเป็นประโยชน์มากไหนเลี้ยวใหม่กล้อง ปึ๊บ นี่ครับแสงก็จะสาดไปด้วย นี่คือสิ่งที่เราต้องการ โอเคนี่เป็นเรื่องของการรีวิวชุดไฟกันครับ แล้วก็ไหนๆเปิดไฟแล้วดูนิดนึงผมเปิดคู่กันเลย ปึ๊บ นี่ฮะ เปิดคู่กันเลย ไฟตัวสวิตช์จะเป็นสวิตช์ Panther Premium อลูมิเนียม CNC นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มเป็นโลหะ นะครับที่ชาร์จ USB บอกโวลต์ด้วยนะครับ บอกโวลต์แบตเตอรี่ด้วย นี่เลย ซึ่งสามารถที่จะปิดสวิตช์ได้ด้วยนะครับ เราต่อเข้าระบบ ACC แล้วนะครับ แต่ก็มีสวิตช์แยกให้ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู ชุดแต่งส่วนอื่นๆกันต่อครับ โอเค หลังจากเราไปดูแสงมาแล้ว ซึ่งเมื่อคืนผมมีการทดสอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูคอนโซลหน้ากันนิดนึงนะครับ ชุดสวิตช์ ชุดบาร์นี่ยังมีพื้นที่อยู่นะครับ วางที่ชาร์จ USB นะครับ เป็นเวอร์ชัน3.0 ตัวนี้เป็น 2 พอร์ตนะครับ มีตัวปิดกันน้ำให้อย่างดีแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดยึดโทรศัพท์ลูกค้าเลือกใช้เป็น Peak Design นะครับ ตัว Peak Design เราทำรีวิวเจาะลึกกันให้ไปแล้วนะครับ ตัว Peak Design ตัวนี้ถือว่าเรียบหรูแข็งแรงที่สุดณปัจจุบัน ใช้คำว่าณปัจจุบัน ถือว่าเป็นตัวท็อปกันละกันนะครับ ตัวท็อปของเขาแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนี่ฮะ เก่งเก่งเก่งเอาโทรศัพท์ตัวอย่างที่ใส่ Peak Design เอามันนะเดี๋ยวติดไหนๆแล้วติดให้ดูนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้นะครับตัวนี้ครับเป็นอะแดปเตอร์ยึด ที่วางแก้วเรียบร้อยนะครับทำตรงรุ่นให้กับBurgman เอาไว้ให้หวานใจได้ดื่มกาแฟดื่มสมูทตี้เวลาขับขี่ สามารถที่จะปรับระดับเลื่อนออกมาอย่างนี้ได้ นี่เลย ที่สำคัญคือตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เราทำจากเหล็กหนานะครับเราทำให้มันเข้ารูปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราขับขี่ไปแล้วใส่เครื่องดื่มด้วยเนี่ยไม่แกว่งไม่สั่นอ่ะ ชุดนี้นะครับเป็นชุดขาเราเรียกว่า motorcycle bar mount เขาจะมาพร้อมกับตัว body ของเขาซึ่งตัว body ของเขาด้านหลังเนี่ยจะมีตัวกันสั่นให้ด้วยนะครับ จะมีกันสั่นให้มาในตัวเลย ถ้าดูด้านหลังนะครับเนี่ยฮะกันสั่นให้มาในตัวเลยมีปุ่มกด จะกดฝั่งซ้ายก็ได้หรือกดฝั่งขวาก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งกดข้างเดียวแค่นั้นพอมันจะ control ทั้งหมดนี่ฮะแล้วก็ตัวรอบข้างตัวนี้เขาจะเป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็ก โดยที่จำเป็นที่จะต้องใช้เคสของเขา หรือถ้าไม่ใช้เคสอย่างตัวอย่างตัวนี้ก็คือเราเรียกว่า universal adapter คือตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้อยู่นะตัว universal adapter ตัวนี้ครับ เป็นงานของ Peak Design เช่นกัน ตัวนี้จะเป็นวงแหวนอลูมิเนียม ตัวนี้ทาง Peak Design ให้ชื่อว่าวงแหวน Zirconite ตัววงแหวน Zirconite ตัวนี้ผลิตจากอลูมิเนียมคุณภาพเกรด A นะครับ ซึ่งเป็นคุณภาพเดียวกับการทำเครื่องบินนะครับ ถือว่าแข็งแรงมากเลยทีเดียว แล้วก็ตัดเลเซอร์มาสวยงามเลย วัสดุออกแนว canvas หน่อยนะครับ แล้วก็มันไม่หนา นี่ฮะ แปะแล้วมันไม่หนา วางไปเลยครับปึ๊บเรียบร้อย อ่ะ ดูอีกทีหนึ่งปึ๊บกดปุ่มครับ อ่ะวางเรียบร้อย จะวางแนวตั้งก็ได้ จะวางแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่กดปุ่มแล้วดึงออกเท่านี้เลย นี่ครับ ถือว่าลงตัวมากๆ แล้วก็ด้วยความที่มันบางเวลาเราใส่กระเป๋า มันก็ใส่ได้ง่าย ๆ ไม่ตุงไม่อะไรเลยอ่ะ คอนโซลหน้าเรียบร้อย แครชบาร์เรียบร้อยนะครับ มีอะไรไหมก็อ๋อ
กันลม
กันล้มข้างท่อ งานนี้เราจะใส่ Revolution ให้นะครับกันล้มข้างท่อก็จะช่วยได้เวลาที่อาจจะเอียงรถมากไปหน่อยนะครับ ตัวกันล้มข้างท่อตัวนี้ก็จะโดนก่อนนั่นเอง โดนพื้นถนนก่อนโอเคทำให้เราสามารถที่จะพลิกรถกลับได้ทัน นะครับสำหรับ คนที่เรียกว่าขับขี่แบบ hardcore ที่ว่าเทโค้งเยอะๆ อาจจะไม่ค่อยชอบสำหรับเจ้ากันล้มข้างท่อเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ามันเทได้ไม่เยอะ มันเทไปปุ๊บมันก็จะโดนมันก่อนนั่นเอง โอเคอยู่ด้านหน้านิดนึงครับก็ นี่เลย ตัวขายึดไฟนะครับ ขายึดไฟบังโคลนชุดนี้เราทำขึ้นพิเศษให้เป็นขาแขนเดี่ยวเป็นอลูมิเนียม CNC นะครับ แล้วก็มี cam lock cap lock ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแขวนเจ้าเฟียไว้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ องศาเลี้ยวก็ไม่ติด นะครับ เวลาที่ตัวโช้คยุบตัวลงก็จะไม่ติดนั่นเอง เอาละครับ สนนราคาทั้งหมดฟิวฮับโอเคเราติดไฟฟิวฮับระวังไว้ที่ไหนครับพี่ก้อง
ฟิวฮับ ได้บอกได้บอก
กด คืออ๋ออยู่ด้านนี้นี่ครับ เนื่องจากว่าคันนี้นะครับติดอุปกรณ์ไฟทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็คือไฟสปอตไลท์2ชุด แล้วก็ USB 1 ชุดนะครับ เราแนะนำให้มีฟิวฮับแบบนี้ครับ มันช่วยให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการอุปกรณ์ไฟเพิ่ม อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเพิ่มเข้าไปในระบบ และมันดูแลรักษาง่าย ไม่ต้องมี สายไฟขั้วบวกขั้วลบไปวางฝากไว้ที่ขั้วแบตต่อไปแล้วโดยใช้ฟิวฮับตัวนี้แหละครับ โอเค สนนราคาทั้งหมดทุกชิ้นทั้งหมดทุกรายการที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดดูในคลิปนี้แล้วกดดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือกดดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้เลยทั้งใน YouTube แล้วก็ที่ Facebook Fanpage ของเรา ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ต้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ